ขอกราบทุกคนด้วยนะคะวันนี้มาพบกับผมที่นี่อีกแล้วนะคะกับเกม Sword of Justice เองเย้โอ้โห คือเราเกมนี้เปิดมานานมากนะหลายปีด้วยแล้วมันก็เปิดมาในเซิร์ฟไทยเรียบร้อยนะฮะ นี่ โอเคถ้ามันจะโหดมันฮาขนาดเนี้ยเดี๋ยวไปเข้าดูในเกมไปดู เข้าไปดูในเกมกันเลยดีกว่านะฮะ นี่ อันนี้จะเห็นว่าผมเล่นมาก่อนแล้วนะฮะตัวละครเลเวล29ก็มีเนี่ยรีหูแล้ว อันนี้ผมตั้งชื่อนะครับอีเบ้มาตั้งชื่อ โอเคเดี๋ยวเราจะไปสร้างตัวละครกันเลยนะอันนี้เดี๋ยวเลือกนะฮะ มีปิดแจ้งเตือน สถานบางเนี่ยจมลงสู่ความมืด เดี๋ยวต้องดีอยู่นะ
孩子啊，
师父，为什么我总是做这么可怕的梦？
ขออนุญาตลดเสียงเกมสักครู่นะ
长大了，为师便告诉你。
那等我长大，也可以学武吗？像问州师兄和雪清师姐那样。
傻孩子，你自幼
อ๋อ
并不适宜练武。
แอบฝึกวิชาไปเลย
大不了我偷偷。
之前你私自练功，走火入魔，至今后患未除，难道还想？
เกมเนื้อเรื่องแอบคล้ายกับ
弟子不敢。
อยู่นะฮะ แต่ก็ไม่คล้ายเท่าไหร่ แต่ก็คล้ายสรุปคล้ายไม่คล้าย
为师给你传功续脉，打下了不薄的根基。
那
哈哈哈哈！今日便授你武艺吧。当世武学灿若星辰，你必须
นี่ฉากอลังการมากทุกคน
故而自在门中也留下了各派的秘籍精要。
แบบเราจะเป็นจอมยุทธกันนะ
你最想了解哪？
อันนี้จะเป็นการเลือกตำแหน่งเลือกอาชีพแล้วนะฮะ แต่ก่อนอื่นผมขออนุญาต ไปปิดแจ้งเตือนแป๊บนึงนะคะ โอเคกลับมาแล้ว นี่อะไรไนเวเกอร์
擅长近身作战，
มันจะเป็นหอกหรือเปล่า
器
หอกหรือเปล่า
是风流一
วิชออดาบ
一刀命中，
มีชายและหญิง
往复无穷，取人性命于电光火石。
ก็คล้ายๆกัน นี่อะไร Iron Clad
擅长
ไอ้นี่ไม่ใช่ชายนะ
以铁拳炮为
คน ไม่มีหญิง
无坚不摧，攻守兼备，
นวม
不怒则已，一怒则群
อาชีพนวม
惧，天下惊。
อันนี้อะไรบัสตรอม
擅长近身作战，
วิชาหอกอันนี้หอก
长枪
นะฮะทุกคน
器，刺
<coughs> หอก
挑
เออ
合，出招变化无穷。所谓骁
นั่นแหละ damage ก็ถือว่าแรงนะเนี่ย
州之土，一枪可当百万雄师。
หญิง เซเลสทูนนะฮะ
擅长远程作战，以
กระบี่พิน
为武器，弹指间是琴声悠扬，
นะทุกคน
杀机暗藏，
กระบี่พิน
强
ไปหนึ่ง
存乎一念。
หญิง มันก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่นะ ก็แค่เปลี่ยนแปลงเพศเท่านั้นเองซีล
问，擅长远程治疗，
อันนี้อะไร
以成
ดริปปิ้น
武器
พลัง
周克刚，
พลิ้วไหวดังกระเรียนบิน
招产业环绕，草
damage น้อยมาก
重伤之人亦
น้อยจริง
痊愈如初。
น้อยจริงไม่ได้มอง อันนี้ไม่มีชายนะแต่ก็ถือว่าสวย ลูมินา
九城作战，以魂灯
โอ้อันนี้สวย
心起念动，可驱策要人上阵杀敌，而自己兵
ก็ได้นะมันโอ้โห damage เยอะมากวิญญาณกู่ควบคุมเงาเรียกขวัญ ใช่ มาทุกคนเราเล่นซีนดีกว่า
治疗。
เล่นซีนดีกว่าทุกคน ถึงแม้ damage มันจะน้อยนะน้อยมากด้วย ไม่ใช่นะธรรมดา อันนี้ก็จะเป็นตั้งค่าล่วงหน้าดูในดูชุด โอ้สวยนะ ว่าแบบ เหมือนลิเลียนะ เหมือนลิเลียนะอันนี้อะไรโอ้แบบนักร้องลูกทุ่ง แบบอะไรวะกระต่ายอรไทย อันนี้ จีนจ๋าเลย เออแบบทันสมัย อันนี้แบบนางมารร้าย อันนี้อะไร อันนี้แบบนักเรียนมันใช่เหรอไม่น่าใช่นักเรียน นี้อะไร แบบทราย อันนี้ โอ้แบบกระบี่กระบงกระบี่นะฮะจีนแบบลอเรียล ลอเรียลชัดๆอันนี้ อะไรไม่รู้ นะ ไหนเราลองดูตรงผม นี่ส่วนนี้ก็สวย สวยมากเนี่ย เราจะแต่งแบบพอสอจีนนะคะเราจะแต่งแบบพอสอจีน ไหนดูซิ นี่พศจีน ไหนดูขนาด อันนี้ขนาดตัว พศจีนก็ต้องสูงสูง นี่สูงสูง เออพศจีน นะคะทุกคน <coughs> ต่อไปอีกพศจีนไหนดูตรงนี้ อันนี้มันจะเป็นขมับหรือเปล่า น่าจะใช่มั้งนี่เห็นไหมมันก็ต่าง นิดนึง ลงพศ มันก็ต้องตามสูง ไหนดู ชึบ นี่อันนี้ก็ต้องแบบ อันนี้น่าจะแก็บใช่แก็บก็ต้องแบบ ไหนปึ๊บโอเค อันนี้จมูก อันนี้เป็นจมูกนะฮะ เออพศจีนก็ต้องเป็นจมูก แบบนี้ ประมาณนี้ ประมาณนี้ โอเค อันนี้หน้าหลัง นี่คืออะไร ความโด่งของจมูกนะต้องแบบจมูกพุ่งหน่อย อันนี้คาง อันนี้ เออพศจีนต้องประมาณนี้นะแบบเจฟเฟย ปึ๊บอันนี้ก็ต้องแบบ สูงสูงหน่อย เออ จีนกี่โมง เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่มอันนี้ก่อน เออ ประมาณนี้ แล้วก็คิ้วนะคิ้วปึ๊บปึ๊บ สูงประมาณนี้ เออ ซ้ายขวา ประมาณนี้ หน้าหลัง ประมาณนี้ก็ได้ โอเคคิ้วต้องประมาณนี้ บางๆประมาณนี้ ตาถ้ามาดูตา ตรงตาที่สำคัญสำคัญ ตรงตาที่สำคัญอยู่นะทุกคนเออ ปึ๊บประมาณนี้ไม่40ประมาณ46 47หรือจะพศที่สุด นี่ ตาก็ประมาณนี้ หน้าหลัง นี่จะความ อ๋อโอเคความนูนประมาณนี้นะมีนูนเกินไปนะฮะ ความโก่ง อ๋อนี่ความโก่งเป็นอย่างนี้ ครับ นี่แบบนี้เออ นี่คือซูมเลย อ๋อความยาวความ กว้าง ยาวสั้น โอเค เผยและปิด อ๋อนี่ตาตีนะครับตาตีกับตาโตต้องประมาณนี้สีพศจีน ขนาดนะ แต่ตาเล็กๆเออพศจมูกนะฮะ ความสั้นๆโด่งๆ ประมาณนี้ ดูทางยาวสั้น กว้างแคบ ประมาณนี้มันจะดูเป็นธรรมชาติกว่า มันใส่ contour มันใส่ contour จมูก นี่ช่วงขนาดประมาณนี้พอดีเลย มันต้องเป็นปากกระจับนะทุกคน พอสอจีนเนาะ ถ้ามันต่างกันยังไงวะตรงนี้ อ๋อ เนี่ย วันนี้นะ เปลี่ยนรูป ประมาณนี้ ซูม นี่ต้องดู ความหนา ความบางต้องบางนะฮะ ขนาด ต้องใหญ่นะ เออ พอสอจีนทั้งที พอสอจีนทั้งทีมันจะไม่ มันจะบางก็ไม่ได้นะ หูต้องประมาณไหน ประมาณ นี้ไหม กว้างแคบ โอเค ขนาดเล็กๆไปเลยแบบมันซ่อนหูข้างในผมไปเลย นะทุกคน มืออาชีพคือยังไง อ๋อ อ๋อ นี่ไงปรับอย่างนี้ได้ด้วย โอ้โห ความเบี้ยวของปาก ความเบี้ยวนะ มีความเบี้ยว พอดีพอดี ขึ้นลง นี่มันต้องปากกระจับกระจับ <laughs> กระจับไปไหม อันนี้หน้าหลัง ไหนซูม ไม่ต้องปากแบบเล็กแบบกระจับกระจับหน่อย นี่นี่ อันนี้แหละสำคัญ ประมาณนี้ แล้วก็หน้าหลัง นี่ โอเค ครับ ซ้ายขวา มันช่วยอะไรวะ อ๋อ ประมาณนี้ โอเค ได้อยู่นะ แต่ถ้ามองข้างอาจจะแปลกๆไปนิดนึง แต่มองตรงอะได้อยู่ โอเค ทุกคนฮะ เมื่อกี้เกิดข้อผิดพลาดทางเทคนิคนิดนึงเนาะ คือพื้นที่เต็ม ตอนนี้ไปล้างมาแล้ว น่าจะได้อยู่สักไม่กี่วินาที ไม่ใช่ นะ ประมาณนี้ เออ มันก็จับอยู่ไง พ.ศ. จีนแล้วเนี่ย เออ ก็ได้ ตาไหนดู คิ้ว นี่แต่นี่สวย แบบ พ.ศ. จีนแบบย้อมผม นี่พอยาว พอใหญ่ พอสั้น ไปกว้างๆเลย โอ้โหแล้วมันก็สูงเกิน มันต้องสูงเกินไปไหมเนี่ย สูงมาก หนาบ้างนะฮะ ก็ต้องเอาบางๆหน่อยมาสมส่วนกันหน่อย เออ ก็ได้อยู่ ได้อยู่ ก็ได้อยู่นะเออประมาณนี้ ตัวอย่างอันนี้เป็นตัวอย่างทรงผมชุดหน้าผมเข้าอะไรก็ไม่รู้นะฮะ ไปลองดูสิอันนี้ โอ้โหชุดนี้แบบ แรปปุ๊บมาก แบบเท่ๆเลย ก็ได้นะเนี่ย โอ้ตรงๆว่าเข้าตรงจุดอุ้ยนี่มัน นั่งงับ อาจารย์ช่วย เออก็สวยนะประเด็นดูนี่แบบอลังการงานสร้าง มันก็สวยทุกชุดเลยแหละ เออสวยทุกชุด อันนี้พื้นหลัง อุ้ยอันนี้แท็กซี่เวอร์ นี่ท่าทาง ไปต่อไปเลยนะ เออ ดูสวย สวยมาก โอเค ไปผจญภัยในยุทธภพเลยนะคะทุกคน มาแล้ว โอเคแล้วกำลังฝึกดาบอยู่ OMG แบบฝึกหลาย ฤดูกาลนะ เออฝึกตรงนี้ระวังตกปุยนะ10 ปีต่อมา10 ปีต่อมาสูงเท่าเปรต โอเค อ่ากดแตะแย่งแก้ว อุ๊ยแขนกู อีมันชื่ออะไรวะไม่รู้ ปุ่มทำไร แขนกู ฟึบโอเค ไม่ได้อ่ะมันทำไม่ได้อ่ะ ปึ๊บโอ้โหเตะเลย แล้วแบบ เสยคาง เฮ้ยมันพอสมจริงสุดๆโอเค ระเบิดพลัง นินจา อะไรวะเนี่ย ชึบ ชึบโอ้โหแบบจอมยุทธมาก เออยังไม่สำเร็จอีก
又没有成功。
เจ้ามีโอกาสแล้วแท้ๆแต่นั้นพลาดไปสองกระบวนท่า
有招
ใจเจ้ากำลังคิดเรื่องอื่นอยู่ใช่ไหม
杂念。
เมื่อคืนข้าฝันถึงคืนนั้นไปแล้ว
见了那个晚
คืนไหนวะ เออ10 ปีแล้ว
10年了，
เรื่องในปีนั้นคงถึงเวลาที่ต้องบอกเจ้าแล้ว
是时候告诉你了。
แต่ต้องรอให้เจ้าจัดการธุระสำคัญให้เสร็จเสียก่อน
这件要事。
จริงหรือเช่นนั้นขอเพียงอาจารย์สั่งมา
祭祖大
พิธีใหญ่บูชา
了，
นำจดหมายฉบับนี้ไปที่เปลี่ยนจิ้นและมอบให้ลุงจูเกอร์ของลุงจูเกอร์ของเจ้า ว้าวข้าลงจากเขาได้แล้วเยี่ยมไปเลยเย้ ทำไมต้องมีเย่ต่อท้าย
请问周
เสี่ยชินเจิมชวนโซเขียนเสร็จหมดแล้วเหลือแค่เจ้าแล้วล่ะ ไปอะไรเปิด ชื่อตัวละครกับชื่อเล่น อ่าแล้วถ้าแบบจริงๆนะเหมือนผิงไว้ไงเฮ้ย อ่า เอ้า ชื่อนี้ถูกใช้ไป อ่าเหมือนผิงแล้วกันเหมือนผิง เหมือนผิง สมุดครุฑ เมื่อกี้เปิดไปกดตรงสมุดนะ เหมือนผิงวรัญญาเหมือนผิงวรัญญา เตรียมสัมภาระให้พร้อมรีบไป
早去早回。
อ่ะอาจารย์วางใจเถิดศิษย์จะไม่ทำให้ผิดหวังเวลาเหลือน้อยแล้วข้าจะช่วยเจ้าลงจากภูเขา
我助你下山。
กระโดดลงไปเลยไม่ได้หรือ โอเค โอ้อาจารย์ กำลังใช้พลังน้ำแข็ง พลังน้ำแข็งนะทุกคน อื้อหือ นับเกรดเป็นคาตา โอเค อันนี้เราต้องควบคุมแน่นอนด่า ไปเถอะระวังตัวด้วย
小心。
ฮึบ โอเค แล้วแบบ feel แบบพอสจริงนะควบคุมนะควบคุมอันนี้ควบคุม ปึ๊บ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  ค่อยๆไปนะทุกคน เราว่ามันอ๋อนี่ไงหายแล้วปึ๊บกระโดดปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้โหแบบจอมยุทธ ปึ๊บโอเค มันจะจบแล้วนะตอนนี้มันจะจบแล้ว เฮ้ยมันวิ่งบนอากาศเลย มันวิ่งบนอากาศโอ้โหทุกคนแบบภาพสวยมาก ภาพสวยเกิน โอเคปึ๊บปึ๊บโอเค ถึงจุดไคลแม็กซ์แล้วนะฮะทุกคน โอเคนะทุกคน โอเคนะทุกคนงั้นคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะเพราะว่าอันนี้แบบคร่าวๆนะแบบ เออไม่มันมองไม่เห็นมัน ภาพมันสะท้อน ภาพมัน คืออันนี้แบบมาแบบคร่าวๆเฉยๆนะแบบมาแต่งตัวแล้วก็เล่นแบบตัวอย่างนิดนึงนะฮะเออถ้ามีโอกาสเราก็จะกลับมาเล่นแบบตัวเต็มนะ รอดูได้เลย ไปแล้วบ๊ายบาย
Complaciendo para todos los bailadores con esta rola que dice: 1, 2, 3, 4.